การเพาะถั่วงอกสามารถใช้อุปกรณ์ใดก็ได้ จะเป็นโอ่ง เป็นบ่อปูน เป็นถังน้ำ หรือเป็นกระบะพลาสติก หรืออะไรก็ได้เลือกใช้ได้ตามความเหมาะสม นำมาเจาะรูระบายน้ำ เวลาที่เรารดน้ำให้ถั่วงอก น้ำก็จะสามารถไหลผ่านระบายออกไปได้อย่างง่ายๆ ในคลิปนี้เราจะเลือกใช้กระบะพลาสติกนะคะ เพื่อไม่ให้ถั่วงอกแออัดแน่นกันเกินไป จะได้ระบายความร้อนได้เร็ว ถ้าต้องการเพาะถั่วงอกจำนวนมากๆ ก็สามารถเทิร์นซ้อนกันเป็นชั้นๆ ได้หลายชั้น สะดวกสบายมากๆ เวลายกก็ไม่หนักมากเกินไป กระบะเพาะนิยมเจาะรูระบายน้ำกันที่ 4 มิล กำลังดีไม่ใหญ่จนเมล็ดถั่วร่วงหล่นไปได้ และไม่เล็กจนน้ำขังระบายน้ำได้ไม่ทัน ทำให้ถั่วงอกแช่น้ำนานและเน่าในที่สุด สำหรับกระบะรองน้ำข้างบนก็สามารถเจาะรูเล็กๆ ลงมาหน่อยได้สัก 2-3 มิล เพื่อต้องการให้น้ำไหลเต็มพื้นที่ของกระบะ ก็จะไหลลงไปรดถั่วงอกได้อย่างทั่วถึง ยิ่งปั๊มน้ำกำลังต่ำ ดูดน้ำได้ไม่แรงพอ เจาะรู 2-3 มิลจะช่วยให้น้ำไหลลงไปอย่างช้าๆ และรดถั่วงอกได้อย่างทั่วถึง ถ้าชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ทำคลิปออกมาแชร์แบ่งปันเรื่อยๆ นะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชม สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ